กอดทะเบียนสมรสเฉยๆแต่ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรว่าง่ายคือไม่มีสิทธิ์ที่จะแม้แต่จะอยากได้อะไรอย่างประมาณนี้นะสวัสดีค่ะทุกคนจ๋าสวัสดีวันนี้ก็อยู่ในมุมห้องนอนเนาะ วันนี้มีเรื่องจะมาพูดคุยกับทุกคนนะคะ จะมารีดผ้าไปด้วยนะคะวันนี้มีผ้าให้รีด มีเรื่องที่จะมาคุยกับทุกคนโอ้ยคนแขนลุกหนาว คุยเรื่อง มีเรื่องที่จะมาคุยกับทุกคนแล้วก็รีดผ้าไปด้วยเนาะ แล้วก็มีหลายคนบอกว่า น้องไอศัลยกรรมมาเสียงเปลี่ยน ว่าแม่ด้วยจ้ะไอเป็นคนแบบคอแห้งอยู่แล้วนะคะไอต้องกินน้ำตลอดนะคะ จะมาพูดว่า มีสิทธิ์อย่างมาด่าไอว่าอีบ้า โอเคบล็อกนะคะ จบค่ะ <laughs> ไม่ว่ากันเนาะ อ๋อ เดี๋ยวไอจะมาตอบ คอมเมนต์อันนี้นะคะ นี่ค่ะที่เพิ่นบอกกับอายว่า เหมือนกับว่าอายน่ะมี ทะเบียนสมรสแต่ว่า ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรเลย ไอสิมาตอบใน เชิงของอายนะคะแต่ผู้อื่นอายก็ไม่รู้ว่าเพิ่นจะคิดยังไงเมียฝรั่งคนอื่นเป็นยังไงอายไม่รู้เนาะ สำหรับตัวอายนะคะอายรู้จักกับพ่อใหญ่ตอนที่เพิ่นอายุ69ปีตอนนั้นเพิ่นก็ยังรับจ็อบพิเศษนั่นก็คือ อยู่เกาหลีนะคะแต่ว่าตอนนั้นอะเพิ่นยังบ่รับจ็อบแต่หลังจากที่รู้จักกับอายเพิ่นก็ไปรับจ็อบพิเศษอยู่เกาหลีอยู่ญี่ปุ่นก็เกือบจะ 4-5 ปีเลยนะ ที่เพิ่นบอกว่า ไม่มีสิทธิ์อะไรเลยความหมายก็คือเหมือนกับอายเนี่ยกอดทะเบียนสมรสเฉยๆแต่ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรว่าง่ายคือไม่มีสิทธิ์ที่จะแม้แต่จะอยากได้อะไรอย่างประมาณนี้นะความคิดของอายนะคะ อ๋อแล้วอายก็ จะพูดว่า ถ้าถามว่าอายมีสิทธิ์ไหม อายมีสิทธิ์นะคะอายมีสิทธิ์ในทุกๆอย่างแต่ว่าทำไมอายไม่เรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองเพราะว่าที่ผ่านมาในความรู้สึกของไอไอก็ว่าพ่อใหญ่เพิ่นให้อายนะเยอะแล้วนะคะเพิ่นให้อายหลายแล้วนะคะ ส่วน ที่ถ้าสมมติว่าเพิ่นยังให้นั่นให้นี่ก็อีก อย่างหนึ่งเนาะแต่ถ้าสมมติว่า ให้ไอขอไอเคยขอกับพ่อใหญ่แต่มันเป็นการที่ว่ามันผิดกันและอีกอย่างหนึ่ง ตอนที่เราจดทะเบียนสมรสเนาะ ก็คือเราก็บอก กับในสินสมรสว่า อะไรที่เป็นของอายก่อนที่แต่งงาน อะไรที่เป็นของอายก็คือเป็นของอาย อะไรที่เป็นของพ่อใหญ่ก็คือเป็นของพ่อใหญ่ แต่ว่าหลังจากแต่งงานสินสมรสร่วมกันนะคะทุกคนก็จะประมาณนั้นเนาะถ้าถามสิทธิ์อายมีทุกอย่างนะ แต่ว่ามันอยู่ที่จิตใต้สำนึกของอายด้วยนะคะทุกคนจ้ะอายคือว่าจังนั้น เพราะว่าอายเคยบอกแล้วว่าอายบ่ได้ทำมาหากินนำเพิ่นตั้งแต่แรก คืออายไม่ได้หาเงินกับแกอะถ้าสมมุติว่าอายแต่งงานตอนที่เพิ่นอายุ 40 ปี แน่นอนค่ะอายว่าแน่นอนนะคะอายอยากได้นั่นได้นี่อายต้องขอแน่นอนนะคะ แต่อันนี้คือเพิ่นหาเงินมาตลอดชีวิตแล้ววันนี้เขายังมีสิทธิ์ในเงินทองในทรัพย์สินมรดกของเพิ่นมันเป็นไปบ่ได้นะในความคิดของอายอายคิดว่าให้เขาสมัครใจให้เขาแบบ อยากให้เราดีกว่านะคะ ดีกว่าเขาสิไปขอเขา นี่คือความรู้สึกของอายนี่คือเป็นความรู้สึกของอายจากใจนะคะ เพราะพ่อใหญ่เพิ่นก็บอกกับอายตอนที่เพิ่นให้อายไปเฮ็ด TIN number ให้นะ เพิ่นก็บอกว่าฉันจะเขียนนั่นเขียนนี่ ถ้าฉันเป็นอะไรไป ฉันจะให้เธอไปรับนะ ที่สิงคโปร์นะ อันนี้ก็คือเพิ่นสมัครใจที่จะให้อายอย่างเงี้ย ก็โอเค แต่ถ้าสมมติว่า ให้อายขอ เหมือนแบบว่าถ้าสมมติว่าเพิ่นขายเรือมาแบบอย่างเงี้ย เพิ่นให้อายบ่อันนี้ก็แล้วแต่สิทธิ์ของเพิ่นนะคะ เพิ่นสิให้อายหรือบ่ให้ก็แล้วแต่ เพราะว่าโดยปกติเพิ่นก็บอกเออฉันจะให้เธอนะ 30% 10%ที่ผ่านมานะคะ ที่ขายเรือได้ขายนั่นขายนี่ขายรถบ้านได้ เพิ่นก็แบ่งตามน้ำใจ แต่ไม่ใช่แบบว่าตามสินสมรสแบบว่า ที่เราหามาด้วยกันอย่างเงี้ยประมาณนี้ เพราะว่าเวลาเพิ่นซื้อก็เป็นตังของเพิ่นอายบ่ได้ซื้อนำเพิ่นอะนะอายก็เลยรู้สึกว่าอายมีความที่แบบว่า ความคิดของอายเนาะอายก็บ่ได้แบบ ถ้าถามว่าเงินอยากได้บ่มันบ่มีไผบ่อยากได้เงินดอกอันนี้เรื่องจริงอายก็อยากได้ แต่อายก็รู้สึกว่า ไม่อยากแบบบ่อยากได้จนเกินไปที่แบบว่า เออ เธอขายเธอก็แบ่งให้ฉันนะ ขายเรือก็แบ่งให้ฉันนะ เพราะว่าเราแต่งงานอย่างแบบนี้ ไม่ค่ะ เพราะว่าเวลาที่อายขายที่ดินตรงนี้ ขายที่ดินให้น้องแอนน่ะ เราก็ยังไม่ได้ถามว่าให้ฉันนะ นั่นแหละค่ะ เวลาที่ไอซื้อรถนะคะพอหลังจากที่แต่งงานกันไอซื้อรถเนาะ มันก็ต้องเป็นชื่อของคนสองคน พ่อใหญ่ก็ไม่ได้ถามว่าทำไมไม่เอาฉันซื้อด้วย เพราะมันเป็นสินสมรสแม่นบ่ทุกคนจ้ะ ตอนนั้นไอก็ยังเอาชื่อของแม่ไอไปซื้อนะคะพ่อใหญ่บอกว่าเอาชื่อของคนที่ซื้อได้เลย เพราะตอนนั้นพ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้อยู่ประเทศไทย เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าฉันกลับไทยเธอค่อยซื้อ เพิ่นก็บ่ได้อยากได้หยังของอายนะคะ ก็เลยเป็นการที่แบบว่า เออ ต่างคนต่างบ่ได้อยากหวังอิหยังของไผแบบนี้นะ ฮอดเวลาคือเขาว่าแหละ บางเทื่อลาวอาจสิอยากอยู่ผู้เดียวบ้าง อยากอยู่นำอายบ้างแบบนี้ ก็แล้วแต่ลาว พี่น้องเชื่อบ่ <coughs> พี่น้องเชื่อบ่ว่า ถ้าสมมุติว่า พ่อใหญ่เนี่ย อายุ 40-50 ปีนี่อ้ายไปแล้วเด้ อ้ายบ่ได้คาราคาซังปานนี้อีหลี แต่อันนี้เหมือนแบบว่า เอาฝนตก เหมือนว่าเพิ่นก็เป็นไม้ใกล้ฝั่งนะคะ บางเทื่อคือความดีของเพิ่นนี่ พ่อใหญ่นี่ ถ้าตัดเรื่องแบบว่าอารมณ์ตัดสินใจหรืออย่างแบบนี้นะ เพิ่นอะเป็นคนดีเกือบจะ 80-90% เลยนะคะ เรื่องไม่ดีไม่มี ไม่ใช่เป็นคนเจ้าชู้ ไม่ดื่ม ไม่เที่ยว ผู้หญิง ไม่มีนะคะ เกือบจะเป็นคนดีเกือบ 100% เพียงแค่ว่าบางครั้งด้วยอายกับลาวนี่นะ อายุนะคะ ภาษา วัฒนธรรม หลายๆ อย่างที่มันไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้ หรืออาจจะไปต่อกันได้ แต่เพียงแค่ว่าเฮาอาจจะเว้นช่อง คืออายว่าเนี่ย เว้นช่องว่าง ให้เป็นคือคู่มื้อนี้ แล้ววันหนึ่งเราค่อยมากลับมาอยู่ด้วยกัน เผื่อเรารักกันมาก หรือถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเรากลับมาอยู่ด้วยกันแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่รักกัน อันนั้นก็อีกกรณีหนึ่งนะคะทุกคนจ้ะ ถ้าเรารู้สึกว่ากลับมาแล้ว เรารู้สึกเฉยๆ เราก็บอกนะ ถ้ารู้สึกว่าเราเฉยๆ เราไม่ได้รักกัน ก็ต่างคนต่างไป ลาวก็บ่ได้หยังนะคะ เพราะว่าเงินที่เรามีคู่มื้อนี่ มันสามารถใช้จนแบบว่าเพิ่นกลับไปเป็นธุลีดินแล้วนะ ซึ่งมันแตกต่างกับเรานะคะ ซึ่งมันแตกต่างกับเราที่เราจำเป็นต้องมาขวนขวายหาเงินหาทองคู่มื้อนี่นะคะ นั่นแหละค่ะ อายก็เลยอยากบอกว่าอายมีสิทธิ์นะคะ อายมีสิทธิ์ทุกอย่าง แต่ว่ามันอยู่ที่จิตใต้สำนึกของอายนี่แหละค่ะ ที่อายบ่กล้าที่สิเอ่ยอีหยัง ที่จะทำอะไร เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ พ่อใหญ่เพิ่นอยากซื้อรถคันใหม่ อายก็ไม่ได้บอกว่าเอาชื่อของฉันด้วยสิ เพราะว่าลาวซื้อหรืออายซื้อ ก็ขี่ได้คือกันในความคิดของอาย เพราะอายบ่ได้อยากได้หั้นนะ บางเทื่อได้ อายคิดแบบนั้นนะคะ ในความคิดของอายดอกว่า มันก็เลยเป็นการที่แบบว่า คนก็เลยบอกว่า เธออยู่เฮ็ดหยัง อยู่แบบว่าปานอยู่ผู้เดียว บ่ได้ยื่นมือมาซอย เธอก็ยังทำงานงอกๆๆๆ แบบนี้ ก็ไม่เป็นไร นะ ก็ไม่เป็นไรอายก็ทำงานเพราะว่าหนึ่งก็คือเคยบอกว่า ป้าเพิ่นก็เคยให้อายให้มาเยอะด้วยแหละนะคะให้มาเยอะสมัยตอนที่เพิ่นเฮ็ดงาน อยู่ญี่ปุ่นอยู่เกาหลีให้จนอายมีรีสอร์ท มีบ้านมีนั่นมีนี่มีเงินนะคะมี KPP คู่มือนี่ ก็เพราะว่าพ่อใหญ่ก็ว่าได้นะคะเพราะว่า ป้าเพิ่นเป็นคนหนึ่งที่ตั้งชื่อช่องให้อาย ก็อาจจะเป็น รู้จักกับเพิ่นก็ได้จากเพิ่นก็ได้แบบนี้นะมันก็หลายความคิดเนาะถ้าถามว่าไอ้ห้ามได้บ่ ไอ้ห้ามความคิดของไผบ่ได้ดอกเพราะว่าขนาดว่าโตของเฮานี่บางเทื่อ เฮาก็ยังแบบคิดบ่ดีกับผู้อื่น คือนะคะไอขออนุญาตเอ่ยถึงน้องพันเนาะสาวพันไอก็ดูแกอยู่เหมือนกันนะคะ ที่ เพื่อน สอบใบขับขี่เนาะ รอบที่2ก็ไม่ผ่านและอีกอย่างหนึ่งแฟนเพิ่นก็จะไปกรุงเทพด้วยนะแล้วก็ไปอยู่ถึง3 เดือนแต่สาวพันก็ให้ไปแล้วก็หลายคอมเมนต์แบบว่าคือ ปล่อยให้ลูกเมียแบบ อยู่แบบนี้ผู้เดียวได้อย่างประมาณนี้ก็เป็นความคิดที่แบบว่า คิดแทนสาวพันนะ ซึ่ง คนที่เข้าใจดีที่สุดคือใครรู้ไหม คือเมียแล้วก็ ผัวเขาเจ้าครอบครัวของเขา บางครั้งคือสาวพันธุ์เราบอกนั่นแหละว่าตาแฟนของแกก็อายุเยอะแล้วก็อยากไปก็บ่เป็นหยังบางคนก็แบบว่าปล่อยมาประเทศไทยคนเดียวเสร็จแน่นอนเสร็จผู้หญิงไทยแน่นอนอันนี้มันก็ห้ามบ่ได้ถ้าคนไม่อยากมี อยู่นำกันก็มีได้นะคะมันไม่ได้เกี่ยวหรอกนะคะนั่นแหละก็คิดแทนเพื่อนบางเทื่อไอ้ก็คนเฮานี่นะแบบนี้นะแต่ถ้าถามว่าเขามีสิทธิ์คิดไหมเขาก็มีสิทธิ์คิด และเรามีสิทธิ์ตอบไหมเราก็มีสิทธิ์ตอบเพราะมันเป็นช่องของเรานะคะ ไอ้ก็เลยคิดว่า ทำไมรู้สึกแบบนี้นะเพราะว่าหนึ่งคือหลายอย่างแหละ คือหลายคนแบบว่าน้องไอ move on ได้แล้วอย่างแบบนี้ผู้ใหญ่ก็เหมือนแบบว่ามาก็เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไม่มา วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าให้เฮาท่าแล้วก็บ่มาแบบนี้ อย่างหนึ่งเลยเคยบอกถ้าเพิ่นมีคนเลี้ยงหรือเพิ่นบอกให้ไอไปหรือฉันจะไปอยู่บ้านพักคนชราไป ไอไปแล้วจ้ะแต่ว่า เพิ่นมีคุณที่แบบว่า ชุบให้ไอเป็นอีกคนหนึ่งได้ไอก็เลยคิดว่า ก็อยู่ดูแลกันไปถ้าวันหนึ่งมันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่แต่ถ้าวันหนึ่งมันใช่มันก็กลับมาหากันคนเรามันก็แค่นั้นจริงๆนะคะทุกคนในความคิดของไอนะไอก็เลยว่าได้คิดอย่างมากมายนะ เหมือนบางครั้งแบบว่า หลายคนบางครั้งแบบว่าบางเทื่อนะ อายคิดนะ ถ้าสมมติว่าวันหนึ่ง พ่อใหญ่เพิ่นมีคนใหม่ หรือเปิดโตมาแบบนี้บอกอายว่าเออฉันต้องการคนดูแลแบบนี้ อายก็ไม่ได้คิดที่จะฟ้องเลยนะทุกคนจ้ะ อายบ่เคยคิดที่จะฟ้องเอาเงินเอาทองบ่จ้ะเลิกกันด้วยดีเลย ให้เงินบ่ให้เงินกันแล้วแต่ก็เลิกกันด้วยดีนะคะบ่รู้อะ อายก็เป็นแบบนี้อะบางคนก็คงสิคิดว่า ซื่อบื้อยังอยู่จังนั้นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะมันเป็นความคิดของแต่ละคน นะคะ ถ้าถามว่ามันซื่อบื้อจริงไหมก็ ไม่รู้อะเนาะ อายก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ แต่ถามว่ามีสิทธิ์ไหมอายมีสิทธิ์100%นะคะ แต่ว่าอายบ่ใส่สิทธิ์นั่น อายสงสารเรา และอายก็บ่ได้ขวนขวายที่อยากได้อีหยังของเพิ่นไปมากกว่านี้ นะคะ แค่ อายคิดว่าถ้าสมมติว่าคนมาอยากให้อะเห็นว่าเฮามาอยู่เป็นปีเป็นปีแบบนี้ เขาก็ให้นะคะ แต่ถ้าสมมติเขาไม่ให้ เขาก็แค่อาจจะมี รายจ่ายทางอื่นซ้ำหันอย่าไปคิดหลายนะคะทุกคนจ้ะ รีดให้มันแล้วแล้วก็จะไปรับ ออเดอร์ข้าวเม่านะคะ มาเฮ็ดงานวันนี้ก็มีความสุขดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันได้อยู่กับเจ้าของนะคะ มันอิสระมันไม่ได้คิดว่าเที่ยงนี้จะกินอะไร ถ้าสมมติว่าอยู่กับพ่อใหญ่เนี่ยคิดแหละเที่ยงนี้ไอเซนยังให้เรากินแลงนี้ไอเซนยังให้เรากิน ไม่ซีไปใส่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่การที่เราอยู่คนเดียว มันก็มีความสุขอีกแบบบ่ต้องคิดอย่างมากมาย สุดท้ายแล้วสิ่งที่จำเป็นที่สุดคือ ทำตัวเองให้แข็งแรง แล้วก็ มีเงินบ้าง ส่ำนั้นจ้ะชีวิตก็มีความสุขแล้วนะคะ ทุกคนจ้ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย